พี่หญิง
เอ้าปัดกลับมาแล้วเหรอ
อืมมานี่มานี่
อะไร มาไม่ใช่ช้ามาได้
นี่ นี่
เฮ้ย
พี่หญิงวันนี้ไม่ต้องกินข้าวที่ไหนนะแม่ของปัดเนี่ยทำกับข้าวเพียบเลยมีตำไทยมีลาบหมูตำกุ้งสดโดยเฉพาะนี่ตำปูปลาร้า
อืม
สูตรแม่ฉันเอง นี่ กลิ่นหอมเตะจมูกเลยพี่หญิง
อืมน่ากินน่ะเออปัด รีบเก็บเดี๋ยวนี้เลยนะเก็บเลยเก็บเลยถ้าแกไม่เก็บตอนนี้แกตายแน่
เอ้าทำไมอะพี่
ปัดเป็นพนักงานใหม่อ่ะยังไม่รู้ใช่ไหมว่าผู้จัดการฟิล์มน่ะเขาไม่อนุญาตให้เอาอาหารพวกนี้เข้ามาในออฟฟิศ
เอ้า เหรอทำไมอะ
ก็เขาบอกว่ามัน
เหม็น กลิ่นขยะมาจากไหนเนี่ยแม่บ้าน
เออคือคุณฟิล์มคะ
ใครอนุญาตให้พวกเธอเอาของพวกเนี้ยเข้ามาในออฟฟิศ อี นี่แม่บ้านเธอไม่ได้บอกพนักงานใหม่เหรอว่าห้ามเอาของพวกเนี้ยเข้ามาในออฟฟิศ
คือฉันยังไม่ทันได้บอกอะค่ะ
หืมเดี๋ยวฉันจะตัดเงินเดือนเธอ
โอ้ฉันขอโทษค่ะคุณฟิล์ม
นี่พวกเธอเอาอาหารขยะพวกนี้ออกไปทิ้งเดี๋ยวนี้เลยนะ
เออผู้จัดการคะ อาหารพวกเนี้ยไม่ใช่ขยะนะคะ
เธอจะบอกไม่ใช่ขยะได้ยังไงจมูกเธอมันด้านแล้วเหรอ ไปเลยนะเอาไปทิ้งให้หมดฉันไม่ให้กิน
ทำไมกินไม่ได้ล่ะคะผู้จัดการ
เธอไม่รู้ใช่ไหมบริษัทเราทำธุรกิจอะไร
อาหารสำเร็จรูปส่งออกไงคะ
ฮึ ก็รู้นี่ ลูกค้าบริษัทเราระดับไฮโซทั้งนั้นเธอเองก็เป็นแค่แม่บ้านควรอัปเกรดตัวเองได้แล้วนะ ไม่ใช่ยังมามัวกินอาหารขยะอยู่แบบนี้
เออคุณฟิล์มคะอาหารพวกเนี้ยอร่อยมากนะคะถ้าคุณฟิล์มไม่เชื่อเนี่ยลองชิมดูสิคะ
หืม ฉันบอกให้ออกไปให้หมด ขยะพวกนี้ด้วยเอาออกไปให้หมด ถ้าพวกแกอยากกินกันมากแล้วก็ก็ลงไปกินกับพื้นนู่น แล้วอย่าเอาเข้ามาให้ฉันเห็นอีกนะ
เห็นไหมพี่บอกแล้ว
เออคุณดีมเรียกดิฉันมาพบมีอะไรหรือเปล่าคะ
นั่นน่ะสิ คือ เดือนหน้า ผมว่าผมจะลองผลิตภัณฑ์ใหม่อะครับ
อ๋อค่ะแล้วคุณดีมมีผลิตภัณฑ์อะไรเหรอคะ
ผมว่าผมจะลองตลาดแบบใหม่ดูบ้างนะครับ จากที่ผมสำรวจตลาดมาแล้วเนี่ย ส้มตำเป็นอาหารที่ยอดนิยมอันดับสามของประเทศไทยเลยนะครับ และสิ่งที่คู่กับส้มตำเนี่ย ก็คงหนีไม่พ้นปลาร้าฉะนั้นผมเลยคิดว่าจะผลิตน้ำปลาร้าขายดูบ้างนะครับ แล้วคุณฟิล์มมีความคิดเห็นว่าไง
เออก็ ก็ ก็ดีค่ะ ถ้าคุณดีมสำรวจตลาดเองขนาดนี้ ฟิล์มก็เห็นด้วยค่ะ
งั้นดีเลย แม่บ้านครับ แม่บ้าน
ค่ะ
เรียบร้อยค่ะ
นี่เป็นตัวอย่างเมนูต่างๆ ที่ส่วนใหญ่เขาทานคู่กับปลาร้านะครับ
อ๋อค่ะ
ผมจะรบกวนคุณฟิล์มช่วยชิมให้หน่อยได้ไหมครับ ว่ารสชาติมันเป็นยังไง
เออ
อ๋อขอโทษครับ ผมลืมถามว่าคุณฟิล์มทานของพวกนี้ได้ใช่ไหมครับ
อ๋อ ได้ ได้ค่ะ ฟิล์มทานประจำเลยค่ะ
งั้นดีเลยถ้าทานประจำเนี่ย ช่วยชิมให้หน่อยครับว่าปลาร้าในส้มตำเนี่ยรสชาติใช้ได้ไหม
อ๋ออืมได้ค่ะ อืมอร่อยค่ะ
ถ้าอร่อยเนี่ยทำไมไม่ทานเยอะๆล่ะครับ ผมว่าเหมือนคุณฟิล์มทานของพวกนี้ไม่ได้เลยนะครับ
เออทานได้ค่ะ เออของพวกนี้ของโปรดฟิล์มเลยค่ะ พอดีฟิล์มเพิ่งทานข้าวมาค่ะ เลยยังอิ่มอยู่เลยค่ะ
อ๋อเหรอ ผมนึกว่าคุณฟิล์มเนี่ยจะรังเกียจอาหารพวกนี้ซะอีก ถ้าอย่างนั้นเนี่ย ผมจะได้ไม่ต้องไปหาผู้จัดการคนใหม่มาดูแลโปรเจกต์นี้แทนคุณฟิล์ม
ค่ะ
ถ้าคุณฟิล์มอิ่มมาแล้ว ก็ไม่ต้องทานอาหารพวกนี้ก็ได้นะครับ
ค่ะ งั้นให้ให้แม่บ้านเก็บไปเลยก็ได้ค่ะ
อ่ะไม่ต้องหรอกครับ เดี๋ยวผมทานต่อเอง ผมยังไม่ได้ทานข้าวกลางวันเลย
เออค่ะ อืมงั้นฟิล์มขอตัวก่อนนะคะ
เดี๋ยวสิครับ ถ้าคุณฟิล์มไม่ทานตัวนี้เนี่ย ไม่เป็นไรนะครับ คุณฟิล์มลองชิมน้ำปลาร้าจากขวดดูเลยดีกว่า รับไปสิครับ ทำไมทำหน้าอย่างนั้นล่ะครับ
เออ
คุณฟิล์ม ถึงคุณฟิล์มจะอิ่มเนี่ยแต่ผมว่าน้ำปลาร้าแค่ช้อนเดียวอ่ะคุณฟิล์มก็ยังกินได้นะครับ
เออคือ
ชิมสิครับ คุณฟิล์มครับ น้ำปลาร้าสูตรเนี้ยผมคิดสูตรเองขึ้นมากับมือ ถ้าผู้จัดการอย่างคุณฟิล์มไม่ชิม แล้วเราจะไปวางขายแล้วก็บอกลูกค้ายังไงล่ะครับ สกปรกโสโครก น่ารังเกียจ
คุณดิมคะฟิล์มขอโทษค่ะคือฟิล์มไม่ได้ตั้งใจอะค่ะ
ที่ผมพูดว่าสกปรก ผมหมายถึงคุณต่างหาก ส้มตำเนี่ย สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศทั้งเท่าไหร่ คุณกลับมารังเกียจอาหารพวกนี้ คุณรู้ไหม คุณนั่นแหละ ที่น่ารังเกียจกว่าอาหารพวกนี้
คุณดีมคะฟิล์มไม่ได้รังเกียจอาหารพวกนี้นะคะ
คุณเลิกเล่นละครใส่ผมได้แล้ว ผมเห็นพฤติกรรมคุณหมดแล้ว
เข้าใจไหม ฟิล์มแค่อยากให้ภาพลักษณ์ของบริษัทเราดูดีอะค่ะ อยากให้เป็นชั้นนำของวงการอาหารนะคะ
คุณไม่มีทางทำได้หรอก ตราบใดที่คุณยังเนรคุณอาหารพวกนี้อยู่ ผมไม่ได้บังคับให้คุณกินนะ แต่ถ้าคุณยังกินอาหารพวกนี้ไม่ได้ ผมก็คงจะต้องหาผู้จัดการคนใหม่มาแทนคุณ ฝากเคลียร์ด้วยนะครับ
ค่ะ
คุณดีมคะ คุณดีม คุณดีม คุณดีมคะ คุณดีม คุณดีม อุ๊ยขอโทษทีค่ะ เออ
นี่เดินยังไงเนี่ยไม่เห็นคนเหรอ
เออขอโทษทีค่ะ
นี่น้ำจนหกหมดเลยเนี่ยเห็นเปล่า
เออต้องขอโทษจริงๆด้วยนะคะพอดีคุยงานกันเพลินไปหน่อยอะค่ะ
คุณน้ำก็ไม่ได้หกเยอะอะไรนี่ ส่วนทางเราก็เปียกเหมือนกัน แต่ถ้าคุณจะให้ทางเราชดใช้ เราก็ชดใช้ให้ได้นะคะ
ไม่ต้องอะ นี่ พวกเธอเป็นเด็กใหม่เหรอ หน้าไม่เห็นคุ้นเลยอะ
อ๋อ พวกเราไม่
ใช่ค่ะ เออพอดีพวกเราเพิ่งมาเริ่มงานที่นี่อะค่ะเลยไม่ทราบว่าใครเป็นใคร ไม่ทราบว่าคุณคือ
พวกเธอสองคนไม่จำเป็นต้องรู้หรอก เอาเป็นว่า ถ้าพวกเธอสองคนเห็นฉันครั้งหน้า ช่วยยกมือไหว้ด้วยแล้วกันนะ
โหถึงขั้นต้องยกมือไหว้เลยเหรอคะแสดงว่าคุณต้องตำแหน่งใหญ่แน่ๆเลยค่ะ
ตำแหน่งฉันน่ะเหรอ <laughs> ก็ใหญ่พอที่จะทำให้ตำแหน่งประธานกระเด็นได้แล้วกัน ใหญ่พอแล้วแบบเนี้ย แล้วก็อย่าลืมนะ เจอฉันที่ไหนก็ไหว้ด้วยแล้วกัน ใจนะ
คุณฟิล์มคะ ทำไมไม่บอกเขาไปล่ะคะว่าคุณฟิล์มจะมาเทคโอเวอร์ที่นี่
นี่คุณเลขา คุณเคยได้ยินเรื่องราชสีห์กับสุนัขไหม
อืม ไม่เคยค่ะ
หญิง หญิงว่าการที่เราเอาชนะสุนัขตัวหนึ่งได้ เป็นเรื่องมีเกียรตินักหรอ
อืม ไม่ค่ะ
หากยิ่งโดนหมาบ้ากัดเนี่ย หญิงว่า เราจะยิ่งซวยกว่าไหม จำไว้นะ ไม่ใช่ว่าใครทั้งหมดล้วนคู่ควรที่เราจะต่อกรด้วย
ค่ะ
เฮ้ยเฮ้ย มานี่ดิ เร็ว เร็วเร็ว
ครับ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 
นี่มึงกวาดพื้นภาษาอะไรของเองเนี่ย ใบไม้ยังเต็มพื้นอยู่เลยเนี่ยนี่แกได้ดูบ้างหรือเปล่าเนี่ย
ผมก็กวาดดีแล้วนะครับ สงสัยวันนี้ลมมันแรงมั้งครับ มันคงพัดใบไม้ใบหญ้าปลิวมามั้งครับ
นี่ก็กวาดใหม่ให้หมดเลยนะ
โอ้คุณก้าวครับ ผมกวาดไปสองรอบแล้วครับ กวาดไปแล้วลมมันก็พัดมาอีก ผมกวาดไม่ไหวแล้วครับ อีกอย่างนี้ก็ใกล้เที่ยงแล้วครับ ขอไปเติมพลังทานข้าวก่อนได้ไหมครับ
ไหนข้าวแก
อ๋อ นี่ครับ
ไม่ต้องกิน กวาดเสร็จเลยนะ นี่ถ้าแกทำไม่เสร็จนะ แกก็ไม่ต้องกินข้าว เข้าใจเปล่า
นี่คุณ ทำไมไม่ให้เขาไปกินข้าวกินปลาก่อนล่ะ คุยกับเขาดีๆก็ได้ ไม่เห็นต้องรุนแรงขนาดนี้เลย
แล้วนี่เธอยุ่งอะไรด้วยเนี่ย ฉันจะใช้อะไรใครแล้ว มันไปเกี่ยวอะไรกับเธอ เอ้า แล้วนี่ยืนรออะไรเนี่ย ไปกวาดตรงนู้นไปไป เร็วไป ไอ้นี่
โครงการของเราดูสะอาดสะอ้านเป็นหน้าเป็นตานี่ต้องยกความนี้ให้ผู้จัดการก้าวนะคะ
อืม ค่ะ
เอ๊ะว่าแต่คุณหญิงถือน้ำมาทำไมคะ
อ๋อพอดีหญิงจะเอามา
ผู้จัดการมาพอดีเลยค่ะก้าวมานี่หน่อยสิ
อ่ะพึ่ง
นี่ก้าว หลังจากเทคโอเวอร์แล้วสิ้นเดือนนี้เราไม่ได้เจอกันแล้วนะ ยังไงฝากโครงการนี้ไว้กับก้าวด้วยนะ
ครับ
ช่วยคุณฟิล์มเจ้าของคนใหม่ดูแลที่นี่ต่อนะ
อุ๊ย ทำหน้าไม่ถูกเลย สงสัยจะตกใจมากสินะ
นี่ คุณคือคนที่จะมาเทคโอเวอร์ต่อจากคุณพึ่งเหรอครับ
ใช่ ฉันเอง
เออ ผมขอโทษจริงๆนะครับที่ทำกิริยาแบบนั้นออกไปอ่ะคือผมไม่ทราบจริงๆครับ
คุณฟิล์มคุณก้าวเขาทำอะไรเหรอคะ
ก็ลูกน้องคุณพึ่งสิคะ สาดน้ำใส่พวกเรา
ฮะ ก้าวเนี่ยนะคะ
จิตใจคุณทำด้วยอะไร คนสวนเขาก็เป็นคนเหมือนกันนะ เขายังไม่ได้กินข้าว แล้วเขาจะเอาแรงที่ไหนไปทำงาน
คุณคะ หัดเห็นอกเห็นใจคนอื่นเขาบ้างนะคะ
<laughs> สงสัยวันนี้อากาศมันจะร้อน นี่พวกเธอสองคนเนี่ยได้น้ำไปก็คงจะหายหัวร้อนกันขึ้นมาบ้างแล้วนะ ขอเนี้ยจ้ะสาวๆ <laughs> เฮ้ยเร็วๆอู้อยู่ได้
ในเมื่อสุนัขมันไม่สำนึก บางทีก็ต้องสั่งสอนมันบ้าง จะได้หลาบจำ คุณพึ่งคะ ถึงลูกน้องคุณพึ่งเนี่ยจะทำงานดีแค่ไหน แต่ถ้าไม่มีจิตใจความเป็นคน ฉันคงรับดูแลต่อไม่ได้ค่ะ ฉันคงต้องให้เขาออก
ถ้าตกงานไปทีนี้จะผ่อนบ้านผ่อนรถผ่อนบัตรเครดิตได้เหรอ ฉันอะแอบเช็คประวัติคุณมาหมดแล้ว
คุณฟิล์ม คุณฟิล์มอย่าไล่ผมออกเลยนะครับ ผมผมสัญญาว่าต่อไปนี้ผมจะไม่ทำอะไรแบบนี้อีกแล้วครับ คุณฟิล์ม
ได้ ฉันไม่ไล่คุณออกก็ได้ หญิง
ค่ะ เพื่อเป็นการขอโทษที่ทำให้พวกเราเปียก เลือกมาว่าจะให้ฉันสาดอย่างหมูอย่างหมา หรือจะทำตัวเอง
เอ่อจะทำตัวเองก็ได้ครับ ทำตัวเองครับ
หวังว่าเนี่ย คงจะเป็นบทเรียนให้เธอนะ
ไปดูงานตรงนู้นดีกว่า
โอ้ย เปียงเลย